วันที่ฟ้าเริ่มส่องแสงสำแดงให้เห็นเป็นคำถามเกิดแก่เจ็บตายซ้ำวนเวียนจนเห็นความเป็นไป ทุก
พระพุทธเจ้าพระนามเดิมว่าสิทธัตถะ เป็นพระราชโอรสของพระเจ้าสุทโธทนะ และพระนางสิริมหามายา แห่งกรุงกบิลพัสดุ์ แคว้นสักกะ พระองค์ทรงถือกำเนิดในศากยวงศ์สกุลโคตมะ พระองค์ประสูติในวันศุกร์ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เดือนวิสาขะปีจอ ก่อนพุทธศักราช 80 ปี ณ สวนลุมพินีวัน ซึ่งตั้งอยู่ในระหว่างกรุงกบิลพัสดุ์แคว้นสักกะ กับกรุงเทวทหะแคว้นโกลิยะ ปัจจุบันคือตำบลรุมมินเด ประเทศเนปาล
พระราชกุมารได้รับการทำนายจากอสิตฤๅษี หรือกาฬเทวินดาบส มหาฤๅษีผู้บำเพ็ญฌานอยู่ในป่าหิมพานต์ ซึ่งเป็นที่ทรงเคารพนับถือของพระเจ้าสุทโธทนะว่า พระราชกุมารนี้เป็นอัจฉริยมนุษย์ มีลักษณะมหาบุรุษครบถ้วน บุคคลที่มีลักษณะดังนี้จักต้องเสด็จออกจากพระราชวัง ผนวชเป็นบรรพชิต แล้วตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้ไม่มีกิเลสในโลกเป็นแน่ หลังจากประสูติได้ 5 วัน พระเจ้าสุทโธทนะโปรดให้ประชุมพระประยุรญาติ และเชิญพราหมณ์ผู้เรียนจบไตรเพทจำนวน 108 คน เพื่อมาทำนายพระลักษณะของพระราชกุมาร
ด้วยพระราชบิดามีพระราชประสงค์มั่นคงที่จะให้เจ้าชายสิทธัตถะทรงครองเพศฆราวาสเป็นพระจักรพรรดิผู้ทรงธรรม จึงพระราชทานความสุขเกษมสำราญแวดล้อมด้วยความบันเทิงนานาประการ แก่พระราชโอรสเพื่อผูกพระทัยให้มั่นคงในทางโลก เมื่อเจ้าชายสิทธัตถะเจริญพระชนมายุได้ 16 พรรษา พระเจ้าสุทโธทนะมีพระราชดำริว่า พระราชโอรสสมควรจะได้อภิเษกสมรส จึงโปรดให้สร้างปราสาทอันวิจิตรงดงามขึ้นสามหลัง สำหรับให้พระราชโอรสได้ประทับอย่างเกษมสำราญ
เจ้าชายสิทธัตถะทรงเป็นผู้มีบารมีอันบริบูรณ์ ถึงแม้พระองค์จะทรงพรั่งพร้อมสมบัติมหาศาลก็มิได้พอพระทัยในชีวิต พระองค์ยังทรงพระทัยฝักใฝ่ถึงสัจจะ จะเป็นเครื่องนำความพ้นทุกข์อยู่เสมอ พระองค์ได้เคยเสด็จประพาสอุทยาน ได้ทอดพระเนตรทั้งสี่คือ คนแก่ คนเจ็บ คนตาย และบรรพชิต
ภายหลังที่ทรงผนวชแล้ว พระองค์ได้ประทับอยู่อนุปิยอัมพวัน แคว้นมัลละ เป็นเวลา7 วัน จากนั้นจึงเสด็จไปยังกรุงราชคฤห์ แคว้นมคธะ พระเจ้าพิมพิสารได้เสด็จมาเฝ้าพระองค์ ณ เงื้อมเขาปัณฑวะ ได้ทรงเห็นพระจริยาวัตรอันงดงามของพระองค์ก็ทรงเลื่อมใส และทรงทราบว่าพระสมณะสิทธัตถะทรงเห็นโทษในกาม เห็นทางออกบวชว่าเป็นทางอันเกษม จะจาริกไปเพื่อบำเพ็ญเพียร และทรงยินดีในการบำเพ็ญเพียรนั้น พระเจ้าพิมพิสารได้ตรัสว่า ท่านจักเป็นพระพุทธเจ้าแน่นอน และเมื่อได้เป็นพระพุทธเจ้าแล้ว ขอได้โปรดเสด็จมายังแคว้นของกระหม่อมฉันเป็นแห่งแรก ซึ่งพระองค์ก็ทรงถวายปฏิญญาแด่พระเจ้าพิมพิสาร
เมื่อพระองค์ทรงหันมาศึกษาค้นคว้าด้วยพระปัญญาอันยิ่งด้วยพระองค์เองแทนการศึกษาเล่าเรียนสำนักอาจารย์ใกล้แม่น้ำ พระองค์ได้บำเพ็ญทุกกิริยา คือการบำเพ็ญอย่างยิ่งยวดในลักษณะต่างๆ เช่นการอดพระกยาหาร
พระพุทธเจ้าทรงตรัสรู้ เวลารุ่งอรุณ ในวันเพ็ญเดือนหก เดือนวิสาขะ ปีระกา ก่อนพุทธศักราช 45 ปี นางสุชาดาได้นำข้าวมธุปายาสเพื่อไปบวงสรวงเทวดา ครั้นเห็นพระมหาบุรุษประทับที่โคนต้นอชปาลนิโครธ ต้นไทร ด้วยอาการอันสงบ นางคิดว่าเป็นเทวดา จึงถวายข้าวมธุปายาส แล้วพระองค์เสด็จไปสู่ท่าสุประดิษฐ์ ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา ทรงวางถาดทองคำบรรจุข้าวมธุปายาส แล้วลงสรงสนานชำระล้างพระวรกาย แล้วทรงผ้ากาสาวพัสตร์อันเป็นธงชัยของพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ หลังจากเสวยแล้ว พระองค์ทรงจับถาดทองคำขึ้นมาอธิษฐานว่า ถ้าเราจักสามารถตรัสรู้ได้ในวันนี้ ก็ขอให้ถาดทองคำใบนี้จงลอยทวนกระแสน้ำไป แต่ถ้ามิได้เป็นดังนั้น ก็ขอให้ถาดทองคำใบนี้จงลอยไปตามกระแสน้ำเถิด แล้วทรงปล่อยถาดทองคำลงไปในแม่น้ำ
พุทธเจ้าตรัสรู้แล้วทรงเสวยวิมุตติสุข ณ บริเวณต้นศรีมหาโพธิ์เป็นเวลา7 สัปดาห์ ทรงรำลึกพึงธรรมที่พระองค์ตรัสรู้เป็นการยากสำหรับคนทั่วไป จึงทรงน้อมพระทัยไปในทางไม่ประกาศธรรม พระสหบดีพรหมทราบวาระจิตของพระองค์จึงอาราธนาให้โปรดมนุษย์ โดยเปรียบเทียบมนุษย์เหมือนดอกบัวสี่เหล่า และในโลกนี้ยังมีสัตว์ผู้มีธุลีในดวงตาเบาบาง สัตว์เหล่านั้นจะเสื่อมเพราะไม่ได้ฟังธรรม เหล่าสัตว์ผู้ที่สามารถรู้ทั่วถึงธรรมะได้ ยังมีอยู่ พระพุทธเจ้าจึงทรงน้อมพระทัยไปในทางแสดงธรรม แล้วเสด็จไปโปรดปัจจวัคคีย์ ณ ป่าอิสิปตนมฤคทายวัน ทรงแสดงปฐมเทศนาในวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 เรียกธรรมจักกัปปวสูตร ในขณะที่แสดงธรรม ท่านปัญญาโกณฑัญญะได้ธรรมจักษุ คือบรรลุพระโสดาบัน ได้ทูลขออุปสมบทในพระธรรมวินัยของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เรียกการบวชครั้งนี้ว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา พระอัญญาโกณฑัญญะ จึงเป็นพระภิกษุรูปแรกในพระพุทธศาสนา
พระพุทธเจ้าทรงบำเพ็ญพุทธกิจอยู่จนพระชนมายุ 80 พรรษา พระองค์เสด็จจำพรรษาสุดท้าย ณ เมืองเวสาลี ในวาระนั้น พระพุทธองค์ทรงพระชราภาพมากแล้ว ทั้งยังประชวรหนักด้วย พระองค์ได้ทรงพระดำเนินจากเวสาลี สู่เมืองกุสินารา เพื่อเสด็จดับขันธปรินิพพาน ณ เมืองนั้น พระพุทธองค์ได้หันกลับไปทอดพระเนตรเมืองเวสาลี ซึ่งเคยเป็นที่ประทับ นับเป็นการทอดทัศนาเมืองเวสาลีเป็นครั้งสุดท้าย แล้วเสด็จต่อไปยังเมืองปาวา เพื่อเสวยพระกยาหารเป็นครั้งสุดท้าย ที่บ้านนายจุนทะ บุตรนายช่างทอง พระพุทธองค์ทรงพระประชวรหนักอย่างยิ่ง ทรงข่มอาพาธประคอง พระองค์เสด็จถึงสาลวโนทยาน ป่าสาละ ของเจ้ามัลละเมืองกุสินารา ก่อนเสด็จดับขันธปรินิพพาน พระองค์ได้อุปสมบทแก่พระสุภัททปริพาชก นับเป็นสาวกองค์สุดท้ายที่พระพุทธองค์ทรงบวชให้ ในท่ามกลางคณะสงฆ์ทั้งที่เป็นพระอรหันต์และปุถุชน
กราบองค์พระพุทธาเมตตาแผ่ลงมาสู่ห้องดวงใจ ดวงจิตพ่อเลิศวิไลนำพาไป สู่ทางแห่งปัญญา วิ มุตติธรรม เป็นสิ่งเลอล้ำค่า ธรรมะพระศาสดานำพาสู่พระนิพพาน สติระลึกรู้ สู่ดวงปัญญาญาณ พิจารณาสังขารบ่วงมารสลายคลายคลอน อันพุทธมหาเมตตา เลิศค่า ศาสดาท่านสอน ดับปฏิฆะตัณหานิวรณ์เป็นพรให้ จิตใจคิดแต่ทางดี เจริญวิมุตติ จนอวิชชาริบหรี่ ตัวตนขันธ์ห้าไม่มี จิตนี้มีแต่พุทธา ความยินดียินร้าย สิ้นไปจากดวงจิตข้า รับเพียงกระแสเมตตา กิเลสตัณหาสิ้นไป
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ